ขอเตือนภัยคุณผู้ชมที่ใช้บริการแถวแถวสถานีรถไฟฟ้าสถานีพร้อมพงษ์ค่ะหญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอโดนชายที่เป็นขอทานเดินมาตบหน้าตบเสร็จก็เดินหนีไปหลังจากนั้นเธอกับพี่สาวรีบวิ่งตามแล้วก็เรียกพลเมืองดีมาช่วยเหลือแต่ทุกคนนิ่งหมดไม่มีใครให้การช่วยเหลือเลยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ค่ะ คุณผู้ชมสังเกตที่มุมซ้ายบนของจอชายเสื้อดำเดินมาใช้มือตบที่หน้าผู้หญิงคนนี้ ขณะที่เดินลงมาจากรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีพร้อมพงษ์ตบเสร็จเดินหนีไปดื้อๆจากนั้นเธอก็ตะโกนบอกพี่สาวว่าเธอเนี่ยโดนทำร้ายทำให้ชายที่ก่อเหตุเดินหนีขึ้นไปบนสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พร้อมพงษ์เพื่อข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามเธอจึงตัดสินใจอัดคลิปแล้วก็เดินตามพร้อมกับบอกว่าอยู่ดีๆชายคนนี้ก็ตบหน้าเธอตบเสร็จแล้วก็เดินหนีน่าจะเป็นคนสติไม่ดีเพราะว่าทั้งคู่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วยตอนที่เดินลงจากรถไฟฟ้า บี ที เอส เธอเจอกับพนักงานรักษาความปลอดภัยของอาคารแห่งหนึ่งจึงพยายามขอให้เขาช่วยจับผู้ชายคนนี้ด้วย
พี่คะพอดีพี่คนนี้มาตบหน้าหนูหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย เขามาตบหน้าหนูช่วยได้ไหมคะ จู่ๆเขาก็ตบหนูอะพี่ หนูยังไม่ได้ทำอะไรหนูไม่รู้จักเขาด้วยอะ
ยิงตามแทนที่ผู้ชายคนนี้จะหยุดเขาก็ไม่หยุดค่ะเดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งเธอแล้วก็พี่สาวก็เดินตามไป
อืม
พอเจอพี่วินรถจักรยานยนต์ก็บอกว่าพี่วินคะช่วยจับหน่อย
ครับ
เพราะเธอแจ้งตำรวจให้มาดำเนินคดีแล้วแต่ชายคนที่ก่อเหตุค่ะคุณผู้ชมเขามีรูปร่างสูงใหญ่เลยทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปสุดท้ายเขาก็เดินหนีไป
อืม
ผู้เสียหายให้ข้อมูลนะคะบอกว่าเคยเห็นชายคนนี้มานั่งขอทานแถวสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พร้อมพงษ์และตอนที่เธอเดินลงมาจาก บี ที เอส ชายคนนี้เดินมาขอเงินเธอแต่ว่าเธอเนี่ยไม่ได้ให้แล้วก็เดินเลี่ยงมาคาดว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่พอใจก่อนที่จะตามมาตบหน้าเธอ หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อแล้วนะคะแล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเรียบร้อยเดี๋ยวจะนำใบรับรองแพทย์มามอบให้กับตำรวจไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะซึ่งจนถึงตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าไปใช้บริการแถวๆนั้นระมัดระวังตัวกันด้วย
คือคุณผู้ชมต้องระมัดระวังตัวเจ้าหน้าที่ต้องช่วยติดตามดูด้วยนะ
ค่ะ อืมค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ